การไม่รู้อริยสัจมืดยิ่งกว่าโลกันตริกภิกษุทั้งหลายโลกันตริกหรือโลกันตนรกมีแต่ความทุกข์มืดคลุ้มมัวเป็นหมอกสัตว์ในโลกันตริกนั้นไม่ได้รับรัศมีพระจันทร์และพระอาทิตย์ซึ่งมีฤทธิ์มีอนุภาพมากอย่างนี้ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมืดนั้นมากความมืดนั้นมากแท้ ความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่หรือภิกษุทั้งหลายความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้มีอยู่ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมืดอย่างอื่นที่มากกว่าและน่ากลัวกว่าความมืดนี้เป็นอย่างไรเล่าภิกษุทั้งหลายก็สมณนะ หรือพรามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกขนี้ทุกขะสมุทยัยนี้ทุกขะนิโรธนี้ทุกขะนิโรธ,ธคามินีปฏิปทาสมณะหรือพรามเหล่านั้นย่อมยินดีในสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิดความแก่ความตายความโศกความร่ำไร ความทุกข์ความโทมนัสและความคับแค้นใจครั้นยินดีแล้วย่อมปรุงแต่งครั้นปรุงแต่งแล้วย่อมตกไปสู่ความมืดคือความเกิดบ้างเรากล่าวว่าสมณะหรือพรามเหล่านั้นย่อมไม่พ้นไปจากความเกิดย่อมไม่พ้นไปจากความทุกข์ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสมณะหรือพรามเหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุกนี้ทุกขะสมุทยัยนี้ทุกขะนิโรดนี้ทุกขะนิโรธาคามินีปฏิปทาสมณะหรือพรามเหล่านั้นย่อมไม่ยินดีในสังขารทั้งหลายซึ่งเป็นไปเพื่อความเกิดครั้นไม่ยินดีแล้วย่อมไม่ปรุงแต่ง ครั้นไม่ปรุงแต่งแล้วย่อมไม่ตกไปสู่ความมืดคือความเกิดบ้างเรากล่าวว่าสมณะหรือพรามเหล่านั้นย่อมพ้นไปจากความเกิดย่อมพ้นไปจากความทุกข์ภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอพึงกระทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามความจริงว่านี้ทุกข์ นิทุกขะสมุทัยนี้ทุกขะนิโรธนิทุกขะนิโรธคา,ธามินีปฏิป,ปทา